ตักค่ะ โอ้ ตักเด้อค่ะ จะแซ่บบ่ แซ่บหลายเด้อจ้ะ เพีย มื้อนี้พี่วันสิมาแบ่งปันวิธีหมกปลาน้อยเด้อจ้ะ ตำพริกห่อ พริกกระเทียม แล้วก็พริกกระเทียม แล้วก็ตะไคร้เด้อจ้ะ ใส่เข้าไปหลายๆ หมกผักขะแยงเลยจ้ะ หมกปลาน้อย มันสิมีหลายปลาจ้ะ ปลาซิว ปลาขาว ปลาหยังจั่งซี้นะ ใส่น้ำปลาร้าเลยจ้ะ น้ำปลาร้า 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 ใส่เข้าไป แล้วก็ผงนัว วิธีเฮ็ดง่ายๆ เด้อจ้ะ เฮาต้องปรุงก่อนเด้อจ้า มันจั่งสิอันนั้น มันจั่งสิบ่ ผงนัว ใส่บ่ต้องหลายแฮงจ้ะ คนค่ะ คนให้มันเข้ากัน ผักขะแยงก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ หมกใส่ผักขะแยง พี่วันก็สิเอาไปหมกในเตาแก๊สเนี่ยจ้ะ คนค่ะ คนค่ะ โอ้ ฝนสิตก ฟ้าฮ้อง แค่นี้จ้ะ เฮาก็เอาไปตั้งไฟ คนให้มันทั่วจ้ะ ก่อนเฮาสิตั้งไฟเด้อจ้ะ เฮาต้องปรุงเครื่องให้พอดีเลยเด้อจ้ะ พอถึงเวลามันสุกแล้วเฮาสิไปคน เดี๋ยวปลาสิเละเด้อจ้ะ เคล็ดลับคนหมกผักขะแยง อันนี้ก็คน เริ่มคนบ่ได้เลยเด้อจ้ะ รอแป๊บหนึ่ง หมกปลาใส่ผักขะแยง นี่ก็ใกล้แล้วเด้อจ้า ใกล้สิแล้วล่ะ ห้ามคนเลย พี่วันสิให้น้ำมันบกไปเรื่อยๆ เด้อจ้ะ ให้มันบกไปเรื่อยๆ ใกล้สิแล้วแล้ว ฝนก็สิตก สุกแล้วจ้า สุกแล้วจ้า หมกปลาน้อย หมกปลา ปลาลงโตงเด้อจ้ะ พี่วันเอาเข้าช่องฟรีซไว้ แล้วแล้ว เสร็จแล้ว เฮาคนบ่แฮงนะ เพราะว่าปลาเพิ่นสิเละ เพราะว่าเพิ่นสุกแล้ว เพิ่นก็สิเละ มีปลาขาวนำเด้อจ้ะ ปลาบ้านเฮาสดๆ เลย น้องเพิ่นเอามาฝาก แล้วล่ะจ้า ตักค่ะ โอ้ ตักเด้อค่ะ จะแซ่บบ่ แซ่บหลายเด้อจ้ะ เพีย แล้วเราก็มากินจ้ะ ข้าวเหนียว บ่ฮ้อนปานใดดอกจ้ะ ข้าวเหนียวกะติบหนึ่ง มาเด้อจ้ะ ข้าวใหม่ อันปลา บ่หันลืมเปิดไมค์แหม แซ่บแซ่บ เฮ็ดง่ายๆ หวานหวาน ปลาลงโตง กำลังฮ้อน ปลาลงโตงแล้วจ้ะ แซ่บเผ็ด <laughs> เผ็ด อยากกินเผ็ดๆ เนาะ อิหยังก็คือกัน สวัสดีค่ะ